พี่น้อง ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ข้อยคิดว่าหมู่เจ้าต้องพากันได้ซีฟงซีฟู้ดพู้นล่ะเนาะ แม่นบ่ เนื้อยงเนื้อย่างจั่งซี้แหม เบิ่ง <laughs> แนวข้อยได้ ข้อยคิดอยากพี่น้อง เนี่ย ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็สิว่า เอา ภาษาไข่ บ่แม่นไข่ธรรมดาเด้นี่พี่น้อง ไข่ปลุกเสกเด้นี่ ต้องใช้เวลาเด้นี่พี่น้อง ใช้เวลา 6 อาทิตย์พู้นน่ะ ไข่ฮั่งๆ เขาเจ้าบอกว่าผู้ใดอยากกินไข่ฮั่งๆ อยู่เมืองนอก เขาเจ้าบอกว่าเอามาแล้วเอาไปสั่นๆๆ แล้วไปวางไว้เทิงเครื่องทำอันความร้อนว่าซั่น 6 อาทิตย์ เพิ่นว่า 5 ถึง 6 อาทิตย์สิได้กิน ข้อยก็ไปเฮ็ดซั้นแหล้วพี่น้อง ครบ 6 อาทิตย์แล้ว ข้อยก็เลยสิมาต้มพู้นน่ะ ข้อยตั้งหม้อค้างหม้อน้ำเดือดอกๆ แล้วพี่น้อง พู้นน่ะพี่น้อง เดือดอกๆ อยู่เด้หั่นน่ะ เว้ย ข้อยสิได้กินบ่นอ ลุ้นๆๆ <laughs> แล้วแล้วพี่น้อง ไข่ปลุกเสกข้อย <laughs> ต้มแล้วแล้ว เบิ่งข้อยปอกสองหน่วยหั่นพี่น้อง มันบ่ทันได้เป็นปานใดแหม ข้อยว่าสงสัยมันบ่ฮ้อนพอเนาะ ว้าย หน่วยนี้เป็นจั่งใดวะ ข้อยคิดว่าเอาไว้อีกจักอาทิตย์ 2 อาทิตย์พี่น้อง สิคือจั่งไข่อยู่บ้านเฮาเลย เฮ้ย อยากกินของดีคือเขาเจ้าแหน่กะไคเนาะ อยากกินไข่ฮั่งๆ วันนี้แหมพี่น้อง <laughs> จั่งซี้ล่ะเนาะ คนฮ้างๆ ก็เลยอยากกินของฮ้างๆ เนาะพี่น้อง กินส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่พี่น้อง เอ้า หน่วยนี้ก็พอได้อยู่เด้นี่พี่น้อง นี่นะ ได้อยู่ ได้อยู่หน่วยนี้นะ เว้าแล้วข้อยก็สิตำน้ำจิ้มกินก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เว้าแล้วไปก่อน บ๊ายบาย